สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ มานำเสนอแนวทางตัวเลข งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 ครับพี่น้องเนาะตามติดตามต่อเช่นเคยเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ก็จะเป็น แนวทางตัวเลข ที่พี่น้อง FC หลายท่านก็รอคอยครับผมครับถือว่า เป็นเลขวิ่งล่างเงินล้านก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะครับ นี่แหละครับผม ที่เด็ด เซียนหนองคายครับผมวิ่งล่าง8ครับ ตัวประกบจริงๆเพิ่นมี3ตัวได้ครับผมโค้งสุดท้ายเพิ่น ขอให้เพิ่มมาอีก2ตัวกันผาดครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ประกบแค่3ตัวครับมี81 84และ89ครับ ถือว่าเข่าเต็มๆเลยครับพี่น้อง ก็งวดว่างหันเพิ่นก็เข่าเด้อครับผมเข่าคือกันครับ นี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นก็ให้วิ่งล่าง3ครับผมงวดที่ผ่านมาครับ งวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งล่าง8ครับผม ประกบคู่เขาพร้อมครับพี่น้อง89ตรงๆ ครับ เอางวดวันที่16กรกฎาคม67มา ตามต่อให้พี่น้อง FC ครับผม เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลข ล่างวิ่งล่างครับพี่น้องเนาะก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อเซียนหนองคายครับผม ครับเช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อเซียนหนองคายกันเลยครับ พ่อเซียนหนองคายครับ
โอ้
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับโอ้ตื่นเต้นเนี่ยบาทนี่สิได้เห็นเลขล่างแล้ว มานำ <laughs> มาตามเลขล่างแล้วบาทนี้ ครับ
เห็นก็บ่เอาดอกนั่งมือซื่อ
<laughs> โอ้ยเสียดายครับเนาะ นี่แล้วเขาเอิ้นมาดวง ฝนตกป่ะครับผมทางพุ่น
เลยครับ
ครับ
มันก็ เป็นช่วงเมื่อวานนี่ตกอยู่
ลิ้นมัดมือเลยบ่
แม่นแม่นรีบอยู่
ก็จะได้ทั่วถึงกันนี่ครับ
24นี่ก็ตึงตังตึงตังยังบ่แล้วอยู่
โอ้ยเนาะ สุดยอดขนาดเด้ ควักอีหลีครับผมพี่น้อง FC เบิ่งได้ครับ วิ่งล่าง8 81 84 89ครับผม ครับ เต็มเต็ม
<laughs> บ่ได้กลับ
บ่ต้องกลับเลยครับผมยืนหลักสิบ
สังเกตว่ามันมาเป็นหลักสิบในกำมาเซียมันเป็นหลักสิบไปเรื่อย
บ่หันกับ3แม่นบ่
แม่นหลักสิบเลย
ครับ
งวดนี้ก็หลักสิบอีกเนี่ย
ครับผม หลักสิบอีกเอา งวดนี้ มา ตามต่อให้พี่น้อง FC ครับผม
พระเจ้ามักพออย่างมัก มันแม่นถึงมันหน่อย
แม่นครับ
เล่นง่ายเล่นไม่ง่ายเล่นก็บ่ได้เบิดเพราะหลายเด่นนะ
โอ้ยเนาะ
ไอ้เราเอาเงินคืนเด้อเอาเงินคืน
เอาเงินคืนเด้อครับพี่น้องครับ
เอาเงินคืนวันเนี่ย
งวดนี้เอาเงินคืน
เอาคือควบคืนเอานะ
ครับ ให้ได้คือเก่าครับผมให้ได้คือเก่า
เบิดบ่หลายดอกครับนั้นเบิดก็ได้
ครับ
เอา
ขาดทุน
ล่างอย่างเดียวเม็ดเดียว
ล่างอย่างเดียวครับ
เลขวิ่ง 4
วิ่งล่างครับผม 4
นี่ก็ตัวประกบ มี1มี3มี0
ตัวประกบ1 3 0
ละจับตามนั่นละเอาไปแล้วสิบไว้
41 43 40ครับผม
อันนั้นตัว มักแต่กับมัก41
ครับ มัก41นี่แหละครับ
เป็นจังหวะเนี่ยเอาน้ำรด
<laughs> บาทนี้ครับ ยืนหลักสิบคือเก่ากับ สุดยอดแล้วครับพี่น้องบาทนี้
กันมานั่งก็ได้ดอกท่านผู้ว่านั่นยามันแฉลบ
1441
ว่านะ แต่ว่านางเบิ่งเดียว เบิ่งวันเบิ่งอย่างเมียนเลยก็มาเสียเมียนเลยล่ะ
ครับ
เบิ่งวันเบิ่งอย่างกับเมียนเลย
หมายถึงอัน เลขประกบนี่บ่หรือว่าเลขวิ่ง
เลขวิ่งเลย
โอ้เลขวิ่งนี่จังไดก็แม่นอยู่แล้ว
เมียนวันอังคารน่ะ
ครับ4ครับผม
ว่าแม่นอีกแม่พี่น้องสิได้เงิน
โอ้ยแม่นนี่ก็ สุดยอดดีครับผมนี่ครับ
เลขมันน้อยโต
วิ่งล่าง 8 แม่น
ก็บ่ได้ลงทุนหลาย
เล่นง่ายครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาลองเบิ่งครับผมงวดนี้ ครับ4ครับพี่น้องเนาะวิ่งล่าง ครับเหมือนเดิมครับ
เฮ็ดออกมามันกับเอาเปียวสิไปเศร้าใส่ตัวอื่นบ่ได้เลยมันออกมา
มัน
อัตโนมัติได้เก่ามาเจ้าสูตร
แม่นมันตกปอกหมองหันของมันอยู่แล้วเนาะ มันจุดเดิม
แม่นมันติดตกเพราะของมันได้ไปเอาตัวอื่นบ่ได้
ครับ
คือก็ถือผิดก็ผิดซั่นน่ะ
สำคัญถ้า ตัวประกบมาลงล็อกกันคือเก่าก็โอเคเลยครับผม
แม่น
ก็จะได้เลย41 43 40ครับ
จัดหนักสั่งเลยได้41
ครับผม
สั่งเลยจัดการบอกไม่แย่น้ำแนวทุนขึ้น
โอ้แมนอยู่ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาทุนขึ้นได้เด้อไม่ใช่ติ ครับ
โอ้คุณขึ้นให้ได้สามตัวเลือกเอาโอ้จะเลือกตลอด
43 41 40ครับ เอา นี่แหละครับผม ที่เด็ดที่หลายท่านพี่น้อง FC รอคอยครับ มาแล้วครับ วิ่งล่าง4สูตร อันสี่ทิศสี่หยังนี่เป็นจังไดครับผม จะค่อยว่ากันบ่
ค่อยว่าเดี๋ยวเพราะว่าดักมันเบิ่งแล้วไปสังเกตเบิ่งแล้ว
ครับ
ไปสังเกตพูดแล้วสรุปค่อยว่ากันอันนั้น
ครับผม เอาตรงนี้
จะไปตุ้มแค่เดียวเลือก
ครับผมแม่นอยู่ เอาครับพี่น้องก็ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับ
มันสิมี สายลงมาอยู่
ครับผม เอามื้อนี้เฮ็ดงานอยู่บ่นี่
เฮ็ดเหลือเฮ็ดตลอด
โอ้ย จักสิเอาทางใดแน่เนาะ ครับ
เอาซุแนว
ต่อมาเชียร์ก็ขอบพระคุณเด้อครับผมสำหรับแนวทางเลขล่างครับ จึงได้ก็ขอให้
ครับครับ
เขาคือเก่าครับผมขอให้เขาคือเก่าทั้งตัววิ่งตัวประกบ เอาสิรบกวนพอเซียนหนองคายส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องเลขวิ่งเซียนหนองคายครับผมครับที่ หลายท่านรอคอยครับพี่น้องเนาะงวดนี้ 16 กรกฎาคม 67 วิ่งล่าง 4 ครับผม 4 ตัวเดียวครับ ตัวประกบ 130 ครับพี่น้องเนาะประกบคู่มากก็จะเป็น 41 43 40 ครับถ้าพี่น้อง FC อยากกลับได้ครับผมแต่ว่าส่วนมากเลยเพิ่นจะเป็นหลัก10ครับพี่น้องเนาะ ครับเน้นไปที่ 41 ครับ นี่แหละครับพี่น้อง เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ